สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ พอจะเข้าใจพื้นฐานเจ้าตัว IC opamp มาบ้างแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาเพิ่มเกร็ดความรู้กันต่อเลยนะครับ ออปแอมป์ นะมันไม่ได้ขยายสัญญาณได้เพียงอย่างเดียวนะครับ มันสามารถทำเป็นวงจรกำเนิดสัญญาณก็ได้นะ มันสามารถขยายสัญญาณอื่นๆก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าหากรูปคลื่นสัญญาณนะที่เราต้องการขยายเนี่ยมันตรงกับความถี่ของสเปค ไอ ซี นั้นๆนะ ไอ ซี ตัวนั้นก็จะยิ่งขับได้ดีมากๆเลยครับ กลับมาที่ ออปแอมป์ ที่ใช้ในเครื่องขยายเสียงกันบ้างนะครับ ส่วนมากที่เราเห็นในวงจรก็ล้วนแล้วนำ ออปแอมป์ มาประยุกต์การใช้งานแทบทั้งสิ้น อย่างเช่นเราจะนำ ออปแอมป์ ไปใช้ในภาคปรับแต่งสัญญาณนะ ก็พวกปีรถยนต์ พวกปีรถยนต์ถ้ารื้อออกมาดูก็จะพบกับ ออปแอมป์ นะที่เขาใส่ไว้ในวงจร อย่างเช่นวงจรนี้ เขาก็จะวาง ออปแอมป์ ใส่ในส่วนของ Input หนึ่ง ตัว หลังจากนั้นสัญญาณก็จะเดินผ่าน volume ต่างๆ ปรับแต่งสัญญาณเสียงนะตามที่เราพอใจของผู้ใช้ แล้วสัญญาณมันก็จะเดินทางมาถึง ออปแอมป์ Output เพื่อส่งให้ Power Amp ขยายออกลำโพงต่อนั่นเองครับ แต่ปีรถยนต์ส่วนมากนะฮะก็จะมี ออปแอมป์ วงจรซับเข้ามาอีกหนึ่งตัว เอาไว้ขยายเฉพาะเสียงต่ำเสียงเบสนะฮะนี่แหละครับที่เห็นในปีรถยนต์ก็จะใช้อย่างน้อยประมาณ สาม ตัวขึ้นไป ถ้าเป็นภาครวมสัญญาณนะก็จะเห็นเป็นพวกมิกเซอร์พวกมิกเซอร์ก็จะมี Input หลายๆ Channel แต่ละ Channel ก็มี Op Amp ควบคุมอยู่ หนึ่ง จุด แต่ละ Channel ก็รับเอาสัญญาณดังเบามาไม่เท่ากัน เราก็เอาเสียงต่างๆเนี่ยแหละครับมาเฉลี่ยมาควบรวมสัญญาณ เช่น Channel สำหรับไมโครโฟน dynamic อาจจะได้สัญญาณมาเบาหน่อยใช่ไหมครับ เพราะไม่มีไฟเลี้ยง เพราะฉะนั้นมิกเซอร์ก็ต้องขยายสัญญาณให้มันใหญ่ขึ้น Channel จากเสียงคีย์บอร์ดนะสัญญาณอาจจะแรงอยู่แล้ว เราก็ลดสัญญาณมันลงมา นี่ยังไม่รวมช่องเสียบเบส เสียบกลอง ช่องเสียบกีตาร์นะ ก็เอาสัญญาณพวกนั้นนะฮะมาตีเนียนมา mix ผสมนั่นเองครับ ถ้าเป็นภาคตัดความถี่ก็จะเป็นพวก cross อี คิว อะไรอย่างนี้ครับ หรือว่าจะเป็นภาค drive ของแอมนะ ก็ใช้ Op Amp เนี่ยเป็น Input แทบทั้งสิ้นเลยครับ เห็นไหมครับว่าในวงจรเครื่องเสียง มันก็มีความหลากหลายและครอบคลุมอยู่หลายๆงานนะ ผมเองก็เลยขอแบ่ง ไอ ซี Op Amp นะออกเป็น สอง รูปแบบการทำงานตามความเข้าใจนะ ตามแบบฉบับของ Zim Zim DIY Op Amp รูปแบบที่หนึ่งนะ ผมขอเรียกมันว่า TonePre แล้วกันนะฮะ เหตุผลที่ผมเรียกมันว่า TonePre ก็เพราะว่า ออปแอมป์ ประเภทนี้นะเป็น ออปแอมป์ ที่ไม่ต้องการกำลังขยายที่สูงมากนัก แต่หน้าที่หลักๆของมันคือต้องการปรับแต่งสัญญาณเสียงให้มีคุณภาพนะ ให้เสียงบริสุทธิ์ผุดผ่องที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ครับ เพื่อส่งสัญญาณไปให้ภาค Amplifier ขยายต่อ ไอ ซี พวกนี้นะอัตราการขยายของมันเนี่ยค่อนข้างต่ำมากครับ อยู่ในช่วงมิลลิแอมที่เห็นชัดๆเลยก็คือพวกปรีรถยนต์ก็จะมี ไอ ซี Op-Amp ยอดฮิตนะฮะอย่างเช่นเบอร์ สี่ห้าห้าแปด ขยายสูงสุดได้ประมาณ สองร้อย มิลลิแอมเองครับ ถ้าเป็นวงจรไดนะฮะก็จะเป็น ไอ ซี เจ็ดสี่หนึ่ง ใช่ไหมครับ ขยายได้แค่ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิแอมนะฮะถ้าผมจำไม่ผิด ไอ ซี พวกนี้นะฮะจะใช้แรงดันไฟที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะฮะเพื่อให้ตัวมันเนี่ยเสถียรประมาณ สิบห้า โวลต์นะฮะ และต้องใช้เป็นแรงดันไฟคู่บวกลบด้วย สัญญาณถึงจะออกมาสวย ตีเป็นคลื่นเป็นวงสวยครับ ถ้าเปรียบเทียบสัญญาณเสียงนะเป็นผลไม้นะก็คือเหมือนมะละกอนั่นแหละครับ คือได้มาลูกหนึ่งนะก็ยังกินไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยสัญญาณเสียงมันมีคลื่นอื่นมารบกวนนะ ก็เหมือนมะละกอจับมันมาปลอกเปลือกก่อนนะ คงไม่มีใครกินมะละกอทั้งเปลือก
ทั้งเปลือก
ใช่ไหมครับ งั้นเอาเป็นว่ายังไงเพื่อนๆก็ต้องปอกเปลือกกินก่อนแล้วกันนะครับ คนปลอกเปลือกก็เหมือนออปแอมนั่นแหละครับ พอปอกเปลือกเสร็จนะก็เหมือนกองสัญญาณที่ไม่ดีนะทิ้งลงไป หลังจากนั้นก็ได้เฉพาะเนื้อมะละกอมาใช่ไหมครับ แต่ก็ยังกินไม่ได้นะ เพราะว่ามันเข้าปากไม่ได้อีก คนปอกเปลือกก็ต้องทำหน้าที่มาหั่นมะละกอให้เป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำ ก็คล้ายกับสัญญาณที่เข้ามานั่นแหละครับ ถ้ามันใหญ่ไปใช่ไหมครับ ก็ต้องนำมาลดขนาดลง นำมาตัดหัวตัดท้ายนะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ คนที่กินก็กินง่ายครับ มาต่อที่ ออปแอม นะ รูปแบบที่สอง ผมขอเรียกมันว่า TonePower นะฮะ ที่ผมเรียกมันว่า TonePower ก็เพราะว่ามันเป็น ออปแอม ที่ถูกผลิตมานะ ให้สามารถขยายผลต่างได้สูงมากๆครับ ยกตัวอย่างเช่น ไอ ซี เบอร์ เค เอ สองสองศูนย์เก้า นะฮะ เป็น ไอ ซี แปด ขาของวิทยุนั่นเอง ซึ่งข้อดีของมันก็คือสามารถป้อนแรงดันไฟต่ำๆนะ ที่เป็นไฟชุดเดียวประมาณ ห้า โวลต์ ไอ ซี ก็สามารถที่จะทำงานได้แล้วครับ ซึ่งภายในวงจรนะเป็น ออปแอม อยู่ สอง ชุด สามารถทำเป็นสเตอริโอได้นะ แต่ถ้านำ ออปแอม เนี่ยมาต่อแบบ bridge หรือแบบ mono นะ ก็จะได้กำลังมากกว่า หนึ่ง วัตต์ที่ลำโพง แปด โอห์มครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับว่า ออปแอม ที่ใช้ในเครื่องเสียงทั่วไปเนี่ย ผมจะแบ่งเป็น สอง รูปแบบครับ รูปแบบที่หนึ่งนะจะเป็น TonePre นะ รับสัญญาณเสียงที่เข้ามาทำการปรับแต่งเสียงให้บริสุทธิ์ อาจจะเพิ่ม gain ขยายขึ้นไปอีกเล็กน้อยนะ แล้วก็ใช้ประโยชน์ของเจ้าตัว R เจ้าตัว C นะ มากรองความถี่ Low Pass Filter High Pass Filter เพื่อเอาเฉพาะมวลสัญญาณเสียงสวยๆเนี่ยนำไปให้ภาคอื่นใช้งานต่อครับ และรูปแบบที่สองนะก็คือจะเป็น TonePower ขยายกำลังสูงนะฮะ ตัวมันเองมีกำลังที่สูงมากพอที่จะขับลำโพงนะฮะ สามารถขับออกมาเป็นเสียงได้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ สามารถกดติดตามช่องของเราได้นะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ